ครับเดี๋ยวแชมป์ลงก่อน
เออ
แชมป์ลงแล้วเดี๋ยวเขาก็ยืม
อันนี้มันเกินมาสองก็ต้องเป็น แต่
ระวังระวังระวัง เฮ้ยไม่ใช่มีที่ใต้แป้น
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดแชมป์ก็พักแค่นั้นเอง เพราะอันไอ้อันมันก็ได้ไงแต่ว่าเรียนไม่ไหวมันต้องรับส่งแล้วลำบาก ถ้าไปส่งอะเช้าผมต้องไปส่งเย็นผมต้องไปรับไม่งั้นกลายเป็นนั่งรถตู้นั่งรถตู้เสร็จปุ๊บกลับก็ลำบากไงเพราะอยู่ข้างหลังนู้นไงถ้าตำหนักสวนกุหลาบกาญจนาภิเษกอะ แต่เขาจะสอบไม่ตรงกันเลยสอบทิ้งกันไม่ได้ ไปสอบที่นู่นไงสอบที่เพราะมัน เพราะตรงโซนนู้นอ่ะ เป็นนครปฐม
โรงเรียนอ่านทอดที่ไหน
ฮะ
อ่านอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมเหรออ๋อแต่ตอบ
เทศหมายถึงว่าตรงนู้นก็ได้แต่ว่าไม่ได้ไปเพราะมันลำบาก
ไกลนะ
เพราะอย่างเงี้ยมันเย็นมันนั่งรถกลับมารอตรงนู้นตรงนี้หรือแม่ผ่านหรือผมผ่านเนี่ยเพราะเช้าเช้าแม่ก็ผ่านทุกวันไงถ้าแม่มันไม่ทำงานผมก็ไปส่งได้พอเย็นเย็นผมก็ไปรับได้หรือแม่ก็ให้มารอแถวนี้เพราะแล้วอีกอย่างอ่ะบางทีอะผมผ่านไปตลอดไงวันนึงที่จะผ่าน
นั่งได้นะไม่ไกล ใกล้ๆมันใกล้
แต่ถ้าตรงนู้นอ่ะคือระยะทางพอๆกันนะแต่ตรงนู้นมันเดินทางลำบาก ถ้านั่งรถตู้ถึงจะถามว่าเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้า ตื่นเช้าเสร็จพอขากลับก็รถตู้มาส่งเสร็จปุ๊บก็อยู่บ้านทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ๆเอาสะดวกดีกว่า
ยิ่งถ้าเกิดสมมติมีซ้อมบาสโรงเรียนนะ แล้วใครจะไปรับกลับ <laughs> ใช่ไหมกลับทุ่มสองทุ่มนี่ใครจะไปรับหรืออะไรเงี้ย
มาใกล้ๆดี
รถไม่มี ตรงนี้อย่างน้อยมันนั่งรถเมล์ไอ้สองแถวอ่ะเอ้ยวันนี้ ผมก็ทำงานของผมไงมันเอาวันนี้เลิกเร็วไม่มีซ้อมมีนี่อ่ะเขามารอบางใหญ่ก็เล่นกับเพื่อนไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยมารับมันก็อยู่ ในสายตาของคนหลายๆคนไงใช่ไหมแบบคือคนทุกคนนี้รู้จักเอ้ย แบบไม่ต้องอะไรไง เหมือนว่าเมื่อก่อนเขาอยู่ประถมอ่ะมันเล่นอยู่อย่างงี้ปุ๊บเราก็ทำงานแล้วกลับมา5 โมง6 โมงหรือทุ่มสองทุ่มก็ยังมีผู้ใหญ่เล่น
อืม อืม
ใช่ไหมพวกบางใหญ่ด้วยกัน ไอ้นนอยู่บางทีปุ๊บอ่ะ ให้มันนั่งวันนี้หรือไม่บางทีอ่ะให้แม่ไปรับสมมติผมไปอยู่ที่อื่น
อืม
เราไม่ต้องไปย้อนไปโน่นให้แม่ไปรับทุ่มหนึ่ง เลิกอะ6 โมงกว่าทุ่มหนึ่งรอรับต่อหรือไม่ก็รอบางใหญ่ เขาก็เล่นกัน7-8 โมงก็มาสัก8 โมงกว่า
โอ้ยบวกมาตั้งเยอะกว่าจะมา
รอไปรอไป
อะไรเฮ้ยไม่ให้ ดูหน่อยแสดงมาเร็ว
เดี๋ยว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 รองเท้ารองเท้า
ตัวกระจอก
โอ้โห
ตัวกระจอกนี่มัน
แต่ได้คนนั้นเราไปสอบไม่ได้ จังหวะสอบอ่ะพอป.6 มามัธยมเนี้ย อันนี้สอบก่อน แล้วก็ในนนท์เราก็เลือกสอบไว้อะใช่ปะ อย่างน้อยก็ <laughs> เอาโชว์ให้ก่อน ตรงนู้นมันมีสอบก่อนประกาศผลก่อน วาง ต้องกล้าเล่นให้ได้แบบนี้เห็นไหมกล้าเลี้ยงกล้าอะไรกล้าแหวกกล้าเล่นแต่ผู้ใหญ่ก็ต้องกล้าเล่นเนี่ยก็ยังเล่น ถ้าไม่กล้าเล่นก็อย่าอยู่อย่างนั้นอ่ะ ถึงจะเลี้ยงส่งเลี้ยงส่งไม่ได้แต่ที่เรียนกันระหว่างอ่ะคือเรื่องของ towering พอวิ่งก้าวแรกอ่ะ เองต้องเคาะบอลเลย เพราะไอ้จะชอบติดเป็นแบบวิ่งสองก้าวสองก้าวที่สองแล้วค่อยเคาะมันก็เป็น towering
เพราะว่านี่ตอนเขาตอนอายุ20 กว่าก่อน
แล้วตัวพี่มันเรียนอยู่นนวิทย์เนี่ย อะไร ก็ป้าอะไร ไม่รู้
ถ้าบ้านมีตังค์ก็ต้องไปหานักกายภาพแต่ถ้าบ้านไม่มีก็พาไปหานักภาพ
ไม่ใช่มันวิทย์ป่ะ เขามีซ้อมบาสมีทีมบาส ไปนี่เดินทางลำบาก นนวิทย์ก็มีแต่นี่อันนี้เรียนอยู่กาญจนามันก็ได้ไงแต่ว่ารับส่งลำบากเราอะ เลยไม่ได้ไป เลยเรียนตรงนี้
ถามก่อนเลยบ้านมีตังค์ไหมถ้าบ้านมีตังค์ไปหานักกายภาพ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีของไอ้ที่หาดใหญ่มีเป็นเครื่องอะไรนะเครื่องแก๊สเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ลงเว้ย เฮ้ยสามลูกเว้ย
ไอ้ที่ในเฟซอ่ะไอ้ที่ว่ามีเป็นเครื่องนะตัดกระดูกตัดอะไรอ่ะ ไอ้คนโคตรดีเลยดูนะ
ต้องถามก่อนบ้านมีตังค์เปล่าว่าบ้านไม่มีตังค์นี่ ยาก
เฮ้ยตัวของหาดใหญ่อะไรที่มันลงอ่ะ
บ้านไม่มีตังค์ยากพี่ต้องไปเนี่ยไอ้ตรงอารีอ่ะมันมีนักไอ้จัดกระดูกอ่ะไอ้ที่ไอ้โอมชนะทิพย์ไปอ่ะ
ไม่มีเครื่อง ตัดกระดูกอะไรเงี้ย
ที่โอมชนาทิพย์อ่ะไอ้เหี้ยแม่งกลับมาได้ก็เพราะนักกายภาพ ผมถามคำเดียวเลยบ้านมีตังค์ไหมถ้าบ้านไม่มีตังค์ก็ตามอัตภาพนะ
งานดูเขาเล่นไปเราดูเล่นกล้าเล่นไปเลยกล้าแต่กล้าเลี้ยง หลอกหลายๆอย่างนะมันนี่
โฆษณา
เดี๋ยวไม่ต้องดูอีกเกมหนึงหนังโฆษณามึงอะ
อะไร
ไม่มีเนี่ยทีมแชมป์ลง มาสายก็อย่างนั้นอ่ะ
เออ
วันนี้เขาชิงแชมป์
รอต่อไปมึงอ่ะ บวกแม่งบวกก่อนเพื่อนเสือกมาช้า
มีคำใหญ่อย่าง
เราก็ตามคิวไง
เบื่อพวกรองเท้าสีม่วง
สีม่วงกับอันดับที่หนึ่งอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีเอาสามแต้มอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเวอร์เวอร์หน่อยถ้าคนชูระยะกลางอ่ะมันจะเวอร์เวอร์หน่อยเพราะว่าข้างหลังมันไม่มีอะไรไง
มันต้องให้คุ้นสายตาคุ้นแป้นสักพักหนึ่งเหมือนเล่นเหมือนแรกๆอ่ะ แรกๆเราก็ยังไม่
เฮ้ย ไอ้พล ไอ้จะมาบองมาบังกูดื้ออยู่ตั้งนาน
เอาเกม